ญาตให้พี่พงศ์นะครับแนะนำวัวเกี่ยวกับกลางน้ำนะครับจนถึงปลายน้ำว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับของก้าวหน้าฟาร์มครับ
ครับ ครับสวัสดีครับก็คือคอกที่เราดูอยู่ตัวนี้นะครับเป็นคอกวัวกลางน้ำของก้าวหน้าฟาร์มนะครับมีอยู่ประมาณ400กว่าตัว นะครับ วัวกลางน้ำนะครับก็จะมีตั้งแต่รุ่นอายุ ประมาณ10เดือนหรือน้ำหนักตัวประมาณ250กิโลโดยประมาณนะครับจนถึงอายุประมาณ24เดือนก็ประมาณ450กิโล นะครับเป็นการเตรียมพร้อมของร่างกายเพื่อที่เราจะเข้าสู่ระบบขุนพรีเมียม นะครับอย่างคอกนี้นะครับก็เป็นคอกของวากิวนะครับเป็นลูกผสมวากิว
วากิวนะฮะ
นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นของแบงกัสนะครับเป็นลูกผสมแบงกัส นะครับซึ่ง2สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่มีคุณภาพเนื้อไขมันแทรกที่ดี นะครับ สามารถนำไปใช้ในร้านอาหารนะครับของเราเอง
ครับ
นะครับทั่วประเทศ
ครับ
นะครับการเตรียมความพร้อมที่นี่ก็จะใช้หลักนะครับการให้อาหารก็จะเป็นอาหารหยาบก็จะเป็นฟาง นะครับอาหารข้นก็จะเป็น มันหมักยีสต์ นะครับตามสูตรที่ทางฟาร์มใช้เองนะครับ ส่วนหลักการเลี้ยงคือเราจะใช้ยืนระยะอยู่ตรงนี้จนถึงประมาณ24เดือนโดยประมาณนะครับน้ำหนักตัวก็ให้อยู่ประมาณ450นะครับเดี๋ยวตามไปดูกันพันธุกรรมต่างๆนะครับเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องพันธุกรรมของวัวที่เราใช้กันครับ
ครับ ครับ มัน มีวากิวครับพี่พงศ์
นะครับคอกนี้เป็นลูกผสมวากิวนะครับที่เราซื้อจากเครือข่ายของจังหวัดสุรินทร์ นะครับฝั่งนี้จะเป็นวากิวนะครับผมฝั่งนี้จะเป็น ลูกผสมชาโลเล่แล้วก็แบงกัสนะครับที่เครือข่ายจากจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับ
พาทัวร์ครับพี่พงศ์
ครับ
พี่น้องที่สนใจเข้าเครือข่ายยังไงครับพี่พงศ์เข้าเครือข่ายก้าวหน้า
นะครับสำหรับพี่น้องที่
ภายใน
สนใจนะครับที่จะเป็นเครือข่ายก้าวหน้าก็ปี65นะครับเราจะมีเพจของก้าวหน้าฟาร์ม นะครับพี่น้องก็ลงทะเบียนทางเพจได้ นะครับส่วนเรื่องพันธุกรรมเดี๋ยวผมจะแจ้งไปในเพจว่า นะครับเครือข่ายของก้าวหน้าจะต้องเลี้ยงพันธุกรรมแบบไหนน้ำหนักที่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็เงื่อนไขยังไงนะครับผมจะลงในเพจแล้วก็จะมีจัดอบรมใหญ่ นะครับ เป็นประมาณปลายเดือนมกราของปี65 นะครับจะมีจัดอบรมใหญ่
โอ้ ครับก็มีเพจก้าวหน้าฟาร์มนะครับเขียนว่า
นะครับ มีเพจก้าวหน้าฟาร์มก็คือ
ก้าวหน้าฟาร์มนะครับ
เริ่มต้นปี65นะครับเดี๋ยวเพจจะเสร็จสมบูรณ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารจากทางฟาร์มนะครับหรือพันธุกรรมวัวแม้กระทั่งราคาวัวนะครับการซื้อการขาย นะครับเราจะแจ้งผ่านเพจนะครับผม
ก็กลับบ้านไปเลี้ยงวัวแล้วขายที่ไหน
ขายที่ก้าวหน้าฟาร์มครับ
นะครับ ก้าวหน้าฟาร์มเลยครับ โอเคครับ
น้องสุด